ครับ ก็มาต่อตอนที่ 3 ของรถ Toyota Harrier คันนี้ครับ คันนี้จากที่เราคุยกันไว้ว่า ได้ติดระบบจอ Android ใช่ไหมครับ รวมถึงเครื่องเล่นไฟล์ Hi-Res ของ Sony ครับ แล้วก็ระบบเครื่องเสียง เขาเรียกว่าแบบ High End เลยครับ จากลำโพงของ Flux นะครับ รวมถึง Power Amp Lord แล้วก็ Processor นะครับ ตอนนี้ผมจะมาคุยกันถึงเรื่องของการเล่น Sony ตัวนี้ละนะครับ จะมาสาธิตเรื่องของการฟังเพลงเลยครับ เราเห็นว่า Sony ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นใช่ไหมครับ แล้วเราเก็บไว้ในเก๊ะนะครับ หลายคนจะถามว่าเอ๊ะเก็บไว้เก๊ะแล้วมันจะยุ่งยากไหมจะสั่งงานยังไงนะครับ แต่รถคันนี้ติดที่เราได้ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราเก็บในเก๊ะใช่ไหมครับ ตอนนี้เล่นเพลงอยู่ ผมสามารถจะเก็บปุ๊บปิดเก๊ะฟังนะครับ ปิดเก๊ะได้เลยแล้วทีนี้เราจะสั่งงานไง เดี๋ยวมาดูกันครับ เมื่อเราติดระบบจอตัวนี้แล้วนะครับ ดูนะครับ ผมสามารถเข้ามาที่ระบบนี้ปุ๊บนะครับ เราเห็นไหมว่าการสั่งงานของระบบ Sony ตัวนี้ GS S9 นะครับ เข้ามาที่ระบบแล้วครับ ตอนนี้เล่นที่ USB ครับผมสามารถกดเข้า USB ไปได้เลยครับนะครับ สามารถเลือกเพลงทุกอย่างของ Sony ได้เลยนะครับ ดูนะครับ ผมดูในเก๊ะนะครับผมสามารถจะเลือกเพลงเพลงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ track 2เห็นไหมฮะผมกดเลือก track 2ดูนะครับ track 3 Sony ตัวนี้ก็ขยับไปที่ track 3 track 4เห็นไหมฮะนะครับ ใช้งานสะดวกมากๆครับ เราสามารถจะเลือกเพลงเลือกอะไรจาก Sony ตัวนี้ได้เลยในขณะที่เขาอยู่ในเก๊ะนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบฟังคุณภาพเสียงกันใช้เวลานิดนึงนะครับ มาฟังว่า Sony ตัวนี้กับชุดเครื่องเสียงคันนี้นะครับ ผ่านระบบนี้แล้วเสียงดีขนาดไหนครับ เดี๋ยวลองฟังนะครับ ผมจะขอเอาฟังเพลงง่ายๆ เป็นที่ติดหูนะครับ สักเพลงหนึ่งผมขออนุญาต test ที่เพลงนี้ครับ ของ Rebecca Pidgeon นะครับ เพลง Spanish Harlem นะครับ ที่นักฟัง Audiophile ทุกคนรู้จักนะครับ
There is
ดูนะผมสามารถจะเร่งเสียงตรงนี้ก็ได้
Spanish
หรือผมสามารถจะเร่งที่พวงมาลัยก็ได้
A red rose
มาฟังกันดูครับ
up in Spanish Harlem.
She is a special one. She's never seen the sun. She only comes out when the moon is on the run and all the stars are gleaming. She's growing in the street, right up through the concrete, but soft and sweet and dreamy. There is a rose in Spanish Harlem, a red rose up in Spanish Harlem, with eyes as black as coal that look down in my soul and start a fire there, and then I lose control and have to beg your pardon. I'm going to pick that rose and watch her as she grows in my garden.
โอเคครับ ก็ ฟังกันพอประมาณครับ สำหรับผมที่นั่งนี้ผมต้องบอกว่า ผมฟังเสียงนักร้องแล้วเนี่ยครับ คืออยู่บนแดชบอร์ดตรงกลางครับ ทะลุไปถึงประมาณขอบกระจกหน้า นะครับ เสียงนักร้องเขาเนี่ยคือผมบอกว่าไงเดีย มีบรรยากาศครับ มีไอเขาเรียกว่ามีอากาศออก จากปากเขาเลยครับ เสียงตัว S หรือ อารมณ์ของเพลงเนี่ยหรือว่าเสียงกระบังลมเนี่ยที่ออกมาจากนักร้องเนี่ยคือได้ยินชัดมากครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคาะนะครับ รวมถึงดับเบิลเบสเนี่ยชัดเจนครับสมจริง นะครับ รวมถึงอันนึงที่ โซนี่ตัวนี้ให้ได้ก็คือบรรยากาศครับ ผมต้องบอกได้เลยว่าการเล่นไฟระดับนี้นะครับ ผ่านจากโซนี่ตัวนี้แล้วเนี่ย บอกเลยว่าฟังแล้วเนี่ยห้องโดยสารเนี่ยดูแล้วใหญ่กว่ารถครับ ฟังดูแล้วเหมือนกับอยู่ในห้องฟังดนตรีเลย นะครับ ถ้าไม่เชื่อยังไงเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้มาลองฟังดูนะครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าโซนี่ตัวนี้นะนอกจากที่มีลูกเล่นต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ มาดูนะครับ ผมสามารถสั่งงานผ่านจอตัวนี้ได้นะครับ แล้วเขายังมีลูกเล่นนะครับดูนะครับ Setting ครับ ตัวนี้ยังสามารถจะปรับระบบเสียง ของไฟล์ที่เราเล่นเนี่ยให้เป็นไฟล์ต่างๆเขาเรียกว่าให้เป็นแบบของเสียงต่างๆตามที่เราต้องการได้จะเป็นแบบแดนแบบป๊อกแบบร็อกนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับหรือเราจะปรับเองก็ได้ครับโดยไปที่ Custom นะครับ
When you kiss me,
สามารถปรับเล่นได้เองเลยนะครับ ยังไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังสามารถจะเลือกระบบ Time Alignment ได้ด้วยนะครับว่า เขาเรียกว่าเลือกระยะการฟังของเสียงครับเพื่อให้เสียงมาถึงคนนั่งฟังเนี่ยดีที่สุดนะครับ มันมีทุกอย่างในโซนี่ตัวนี้เลยซึ่งเราสามารถจะ control ตัวนี้ได้โดยที่ว่าเราจริงๆแล้วไม่ต้องติด processor เลยก็ได้นะครับเพียงว่าในระบบรถคันนี้ เราใส่ processor ที่เป็นระดับเขาเรียกว่า มืออาชีพเลยเพราะว่ามันมีซอสสัญญาณเนี่ยมาจาก2ซอสนะครับเลยต้องใช้ระบบนี้แต่ว่าสำหรับผู้ที่ต้องการเล่นไฟล์ระดับ Hi-Res แล้วใช้โซนี่รุ่นนี้นะครับเพียงตัวเดียวเนี่ย ก็เหมือนกับมี processor ในตัวแล้วนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับ หาลูกเล่นทุกอย่างครบหมดนะครับแล้วยังไม่ใช่แค่นั้นครับคือตัวนี้ผมสาธิตในการ ใช้งานบนจอ Android ตัวนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถจะเล่นระบบนี้จากสมาร์ทโฟนได้นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมสามารถจะเล่นระบบเลือกเพลงเลือกอะไรเนี่ยจากสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ย ที่ MIRAGE AUDIO เนี่ยเราคิดค้นแต่นวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อตอบโจทย์การเล่นของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเสียงซึ่งเรามั่นใจเลยว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับ รวมถึง ระบบของลูกเล่นเทคโนโลยีต่างๆในรถเนี่ยเราจะคอยอัปเดตตลอดเวลาครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยก้าวทันกับระบบนวัตกรรมวันนี้แล้วคุณจะเป็นผู้นำเทคโนโลยีครับ in trend ไม่ตกเทรนด์ครับ ครับวันนี้ก็ผมขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับถ้าสนใจยังไงนะครับติดต่อได้ที่ MIRAGE AUDIO ครับ นะครับที่เบอร์โทร 086-624-9514 ครับ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับ